สวัสดีครับ พบกับผมจโรจน์ธนภัทรนะครับกับรายการ Have a Newsday เวลาเพลินข่าวนะครับ มาติดตามเรื่องราวข่าวสารน่ารู้ไปพร้อมๆกันกับ ALTV ช่อง สี่ ทีวีเรียนสนุกครับ ข่าวแรกในวันนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับศิลปินมือรางวัลนะครับเป็นศิลปินภาพพิมพ์นั่นเองนะฮะนั่นก็คือคุณแม็กซ์เทพพงศ์นะครับก่อนหน้านี้คุณแม็กซ์เนี่ยไม่เคยรู้เรื่องเกี่ยวกับผลงานศิลปะมาก่อนเลยนะครับจนกระทั่งไปเรียนเกี่ยวกับศิลปะในระดับมหาวิทยาลัยด้วยโควต้านักกีฬา แล้วก็หลังจากที่คุณแม็กซ์เนี่ยเรียนจบในระดับปริญญาโทนะครับก็ได้มีการถ่ายทอดการทำงานด้านภาพพิมพ์ให้กับคนรุ่นใหม่ด้วย โดยมีความหวังนะครับว่าอยากจะให้เกิดเป็น community สำหรับคนรักงานภาพพิมพ์ขึ้นมาจะเป็นอย่างไรเชิญชมครับ
สิ่งที่เราแกะออกเนี่ยจะกลายเป็นสีขาว ส่วนที่เราไม่ได้แกะออกเนี่ยจะกลายเป็นสีดำตีให้ทั่วนะครับ ใช้แรงกดค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ นะครับ คล้ายๆกับบดปลาหมึกฮะวิธีการพิมพ์
เพราะเชื่อว่าทุกคนมีทิศทางของตัวเอง หน้าที่ของแม็กซ์เทพพงษ์ หงษ์ศรีเมือง จึงไม่ขีดเส้นให้ตามรอย แต่คอยไกด์ให้มือใหม่ แกะไม้และพิมพ์ได้ในไม่กี่นาที นี่คือการเวิร์กช็อปภาพพิมพ์ woodcut ที่เทพพงษ์เชี่ยวชาญระดับรางวัลนานาชาติ และภูมิใจสุดคือเหรียญทองแดงศิลปกรรมแห่งชาติ เรียนรู้กันที่ Home Studio and Cafe ชะไม้อำเภอเมืองเชียงใหม่ ที่ศิลปินหนุ่มกำลังปั้นให้เป็น community ของคนภาพพิมพ์ ได้เป็นเข็มทิศให้วัยเรียน และขยายกลุ่มคนรักภาพพิมพ์แกะไม้ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา
ทั้งคนไทยเอ่ยมีทั้งฝรั่งเอ่ยเข้ามาหาเข้ามาหาผมเพื่อที่จะขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้เพื่อที่จะทำงานภาพพิมพ์เปิดโลกตรงนี้ด้วยว่าเอ้ยในเชียงใหม่เราเนี่ยยังมีศิลปินอีกมากมายที่ ยังต้องการพื้นที่ตรงนี้เพื่อที่จะทำงานศิลปะของเขาผมภูมิใจอีกตัวหนึ่งคือมีรุ่นน้องอยู่ประมาณ สี่ห้า คนที่ที่เขาเรียนอาชีวะไม่รู้ว่าจะเรียนอะไรในอนาคตพอเขาได้ทำศิลปะเนี่ย เขาก็ มีความมีเป้าหมายของเขาว่าว่าจะเรียนอะไรต่อแล้วเขาก็ตัดสินใจสอบเข้าคณะเกี่ยวกับศิลปะ
แม่พิมพ์ตรงหน้าตั้งใจแกะให้ละเอียดที่สุดเพื่อส่งประกวด เล่าเรื่องความสัมพันธ์ของธรรมชาติกับมนุษย์ เป็นแนวงานใหม่กึ่ง surreal ที่ทำมาสองปี หลังเคยแกะลายผ้าไหม และบันทึกวิถีคนในแคมป์ก่อสร้าง สะท้อนการไม่ยึดติดกับความสำเร็จเดิมและกล้าเปลี่ยนแปลง ฝีมือไม่ธรรมดาของแม็กซ์เทพพงษ์ยังทำให้ถูกตั้งคำถามว่าคุ้มไหมกับการแลกความรู้ในราคาหลักร้อยแต่สำหรับเขาความสุขวันนี้คือการได้เป็นครูของทุกคน และสร้างแหล่งเรียนรู้ภาพพิมพ์ในพื้นที่ที่ได้เป็นตัวเอง
ทางอาจารย์ก็ก็บอกว่า น่าน่าจะไปเรียนปริญญาเอกให้มัน รู้เรื่องรู้ราวไปแต่ตรงนี้ผมกำลัง มีความสุขในตรงนี้แล้วก็คือผมว่าตรงนี้ผมสามารถเป็นครู ให้กับทุกๆคนได้อยากให้งานภาพพิมพ์ของเราเนี่ยได้ได้เติบโตไปในทุกแวดวงก็ยังอยากจะแสดงงานเรื่อยๆแล้วก็อยากไป ส่งงานประกวดต่างประเทศอะไรเงี้ยอยากไปแสดงงานต่างประเทศนี่ครับก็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 เป็นเป้าหมายที่สำคัญในในการทำศิลปะของผม
เส้นทางศิลปินที่เริ่มจากศูนย์มานับหนึ่งด้านศิลปะก็ตอนเข้ามหาวิทยาลัยโดยโควต้านักกีฬาทำให้แม็กซ์ต้องผ่านช่วงเวลาที่สู้แบบหลังชนฝาพัฒนาทักษะจนคว้ารางวัลแรกในชีวิตตอนเรียนปีสามกลายเป็นศิลปินภาพพิมพ์แกะไม้รุ่นใหม่ที่วงการจับตามอง เป้าหมายจากนี้คือการแสดงนิทรรศการเดี่ยวครั้งแรกที่รอพร้อมทั้งเวลาและคุณภาพ ขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โฮมสตูดิโอและคาเฟ่ภาพพิมพ์ของแม็กซ์ยังก้าวสู่ปีที่สองด้วยการขยายกรอบไปสู่ศิลปะแขนงอื่นๆ
โอ้โห เห็นผลงานภาพพิมพ์แกะไม้ของคุณแม็กซ์แล้วบอกเลยว่ามีความสวยงามละเอียดแล้วก็พริ้วไหวมากๆเลยนะครับ สมแล้วครับที่เป็นศิลปินมือรางวัล แต่เห็นแล้วก็ไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมผลงานศิลปะของเขาถึงสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่นะครับให้มาสนใจแล้วก็ศึกษาผลงานศิลปะได้อย่างจริงจังแบบนี้ครับ จากสตูดิโองานศิลป์นะครับเดี๋ยวจะพาไปชิมผลไม้โบราณที่อำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามกันหน่อยดีกว่านะครับผลไม้ที่ว่านี้นั่นก็คือส้มแก้วนั่นเองนะฮะบอกเลยว่าเป็นผลไม้ที่หากินได้ไม่ง่ายนะฮะเพราะว่าจะออกผลในช่วงปีใหม่จนถึงตรุษจีนเท่านั้นเอ๊ะรสชาติของส้มแก้วจะเป็นยังไงแล้วทำไมถึงมีเฉพาะที่อำเภอบางคนทีไปติดตามแล้วก็หาคำตอบพร้อมๆกันเลยครับ
รูปร่างหน้าตาภายนอกมองเผินๆอาจดูคล้ายส้มเช้งหรือส้มสายน้ำผึ้ง หากถ้าสังเกตให้ดีก็จะเห็นว่าส้มชนิดนี้มีขนาดใหญ่กว่าส้มทั่วไปอย่างเห็นได้ชัด นี่คือส้มแก้วผลไม้โบราณที่เป็นของดีคู่ชุมชนบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามที่ปลูกกันมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่า ซึ่งมีเอกลักษณ์อยู่ที่ขนาดที่เล็กกว่าส้มโอเท่านั้น มีเมล็ดน้อยและมีกลีบขนาดใหญ่ที่ให้รสชาติเปรี้ยวอมหวานอุดมไปด้วยวิตามินซีและเบต้าแคโรทีน จึงนิยมกินทั้งผลสดและนำไปคั้นน้ำ เคล็ดลับในการปลูกที่ทำให้ส้มแก้วมีรสชาติดี อยู่ที่การห่อผลด้วยใบตองแห้ง เพราะนอกจากจะช่วยป้องกันแมลง ทำให้ส้มแก้วมีผิวสวยน่ากินแล้ว ก็ยังทำให้เปลือกไม่หนา และมีรสเปรี้ยวน้อยลงด้วย
ห่อมันจะทำให้ส้มแก้วนี่หวานขึ้น ถ้าเราไม่ห่อมันจะเปรี้ยวมากกว่า แล้วเปลือกมันจะหนา ถ้าห่อเปลือกมันจะนุ่ม มันจะฟูขึ้นอะพอถุงพลาสติกและอะไรมันก็สู้ใบตองแห้งไม่ได้ มันก็ลดต้นทุนนะนะ มีรุ่นใหม่ๆเขาก็ใช้ ถุงคาร์บอนถุงอะไรไปห่อ มันก็ ลูกหนึ่งถุงหนึ่งก็ต้องสองบาท ถ้าเราใช้ใบตองแห้ง เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านต้องเอารุ่นเก่าแก่ไอ้ป้าก็ว่าดีนะเออ ลดต้นทุนนะ
อีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ส้มแก้วขึ้นงามที่สมุทรสงคราม ก็เพราะที่นี่มีดินร่วน และมีระบบนิเวศแบบสามน้ำ คือน้ำจืด น้ำกร่อย น้ำเค็ม ทำให้เมื่อนำพันธุ์ส้มแก้วออกไปปลูกในพื้นที่อื่น จะได้ผลผลิตไม่ดีเท่าปลูกที่อำเภอบางคนที หากด้วยวิธีดูแลรักษาที่ต้องดูแลใกล้ชิด ต้นทุนสูง และระยะเวลาในการออกผลผลิตที่กินเวลานานเป็นปี คือจะออกผลในช่วงปีใหม่ถึงตรุษจีนเท่านั้นทำให้ชาวสวนเริ่มนิยมปลูกส้มแก้วน้อยลง และหันไปปลูกส้มโอมากกว่า หากก็ยังพบเห็นส้มแก้ววางขายตามตลาดได้ในช่วงเทศกาลตรุษจีน ที่คนมักนิยมซื้อไปไหว้เจ้า
ตอนนี้ก็หายากนะ เพราะคือไม่ค่อยมีคนนิยมปลูกกัน เพราะมันใช้เวลาเติบโต สิบสอง เดือนเต็ม เขาก็เลยไม่ค่อยได้ปลูกกัน แต่เวลามันมีคุณประโยชน์มากก็คือช่วงเทศกาลปีใหม่ เขาก็จะไปใส่กระเช้าให้ของฝัน แล้วก็ช่วงเทศกาลตรุษจีนไปไหว้เราดีมาก มันใช้เวลาเติบโต สิบสอง เดือน มันต้องมีทุนนะ ถ้าส่วนไหนไม่มีทุนเขาก็ ก็จะปลูกส้มโอมากกว่า เพราะส้มโอมันจะมีผลผลิตทั้งปี
แม้ส้มแก้วจะเป็นที่รู้จักน้อยลงและมีราคาแพงกว่าส้มชนิดอื่น ทำให้ไม่เป็นที่นิยมเหมือนสมัยก่อน หากชาวสวนส้มในอำเภอบางคนทียังมีความหวังว่ารสชาติและเอกลักษณ์ของส้มแก้วที่อยู่คู่ชุมชนมายาวนาน จะยังได้รับการอนุรักษ์และได้รับการพัฒนาให้เป็นสินค้าส่งออกสำคัญของสมุทรสงครามต่อไป
นี่แหละครับผลไม้โบราณอย่างส้มแก้วนะครับโอ้โหเห็นแล้วอยากจะลองชิมดูบ้างนะฮะชอบที่บอกว่าเป็นส้มที่มีเมล็ดน้อยนะครับรสหวานอมเปรี้ยวกินแล้วเนี่ยน่าจะสดชื่นไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับก็หวังว่าในอนาคตส้มแก้วเนี่ยจะเป็นผลไม้ส่งออกอย่างที่ชาวอำเภอบางคนทีเขาตั้งใจกันเอาไว้นะครับ ตอนนี้หมดเวลาของรายการ Have a Newsday เวลาเพลินข่าวแล้วนะครับคุณผู้ชมกลับมาติดตามได้ใหม่ทาง ALTV ช่อง สี่ ทีวีเรียนสนุกครับ หรือว่าทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เอ แอล ที วี ดอท ที วี นะครับหรือว่าจะติดตามผ่านช่องทางอื่นๆก็ได้ ทั้งทาง Facebook แล้วก็ YouTube slash เอ แอล ที วี สี่ นะครับ หรือใครมีคำแนะนำติชมอะไรสามารถส่งมาได้เลยนะครับ ที่ทางอีเมลของเรา have a newsday at เอ แอล ที วี ดอท ที วี หรือจะแอดมาเป็นเพื่อนกับเราก็ได้ที่ ไลน์ at เอ แอล ที วี สี่ นั่นเองครับสำหรับวันนี้ผมจะโลธนภัทรต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ